แม้วันนี้จะยังไม่ใช่จุดที่คุณฝัน แต่ขอให้รู้ไว้ คุณยังไปต่อได้อีกไกล เมื่อชีวิตดูช้าไปหมด เคยรู้สึกไหมว่าคนอื่นดูจะไปได้ไกลกว่าเราตั้งเยอะ มีบ้าน มีรถ มีครอบครัวมั่นคง แต่เรายังวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆ เงินเดือนพอใช้ไปเดือนต่อเดือน แถมบางทีก็ยังต้องแอบร้องไห้เงียบๆหลังเลิกงาน หลายคนอาจเผลอคิดไปว่า ฉันคงไม่มีทางไปถึงจุดนั้น หรือชีวิตเรามันแย่เกินไปแล้ว แต่หยุดก่อน ขอให้คุณรู้ไว้ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ได้แย่ มันแค่ยังไม่ดีพอ และนั่นแปลว่า มันยังมีโอกาสจะดีขึ้นได้เสมอ หัวใจที่ยังเต้น คือหัวใจที่ยังมีหวัง หากคุณยังหายใจอยู่ ยังอ่านบทความนี้ได้ นั่นคือคุณยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตได้เสมอ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่เริ่มต้นมาพร้อมทุกอย่าง แม้แต่นักธุรกิจใหญ่ คนดังระดับโลก ก็เคยอยู่ในจุดที่รู้สึกไม่ดีพอ สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง ไม่ใช่โชค แต่คือความไม่ยอมแพ้ และการเชื่อว่าตัวเองยังดีขึ้นได้ เพราะหัวใจที่ยังเต้น คือหัวใจที่ยังฝันต่อได้ แม้ตอนนี้คุณยังไม่รู้ปลายทาง ขอแค่ไม่หยุดเดิน คุณก็ยังมีโอกาสถึงฝันได้เหมือนกัน ความล้มเหลว ไม่ใช่ความผิด แต่คือครูที่ดี หลายคนกลัวคำว่าล้มเหลว แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่เคยผิดพลาด การที่คุณวันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้แปลว่า คุณล้มเหลว มันแค่แปลว่า คุณยังอยู่ระหว่างเรียนรู้ คุณกำลังสร้างตัวเองขึ้นจากรอยร้าว และวันหนึ่ง รอยร้าวนั้นจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่เข้มแข็งที่สุดของชีวิต บางครั้งความเจ็บปวด คือวัคซีนที่ทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันต่อโลกที่โหดร้าย และในวันที่คุณแข็งแรงขึ้น คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ตั้งแต่วันนั้น เปลี่ยนคำถาม เปลี่ยนชีวิต แทนที่จะถามว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่ดีเหมือนคนอื่นล่ะ ลองเปลี่ยนเป็น ตอนนี้เราพัฒนาอะไรได้อีกบ้าง ยังมีอะไรที่เราควบคุมได้อีกไหม คำถามที่คุณถามตัวเองจะเป็นเหมือนเข็มทิศที่พาชีวิตคุณไปในทางใดทางหนึ่ง ถ้าคุณเอาแต่ถามว่า ฉันล้มเหลวใช่ไหม คุณจะมองไม่เห็นหนทาง แต่ถ้าคุณถามว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง คุณจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง ทุกวันที่คุณลุกขึ้นมาคือวันแห่งความกล้าหาญ บางครั้งการตื่นเช้าไปทำงานทั้งที่ยังเหนื่อย ก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญชนิดหนึ่งแล้ว อย่ามองข้ามความพยายามของตัวเอง เพียงเพราะมันยังไม่ส่งผลลัพธ์ชัดเจน คุณไม่ได้อยู่เฉยๆ คุณกำลังสู้ในแบบของคุณ คุณกำลังยืนหยัดท่ามกลางแรงกดดัน ท่ามกลางความเหนื่อยล้า และท่ามกลางความคาดหวังที่หนักหนา และความจริงก็คือ คุณกำลังทำได้ดีขึ้นในทุกๆวัน แม้คุณยังไม่เห็นก็ตาม พัฒนาทีละนิดก็ชนะตัวเองเมื่อวานได้ หลายคนคิดว่าความสำเร็จต้องใหญ่โต ต้องเป็นก้าวกระโดด ต้องเปลี่ยนชีวิตทันที แต่แท้จริงแล้ว ความสำเร็จที่แท้คือการคืบหน้าไปทีละก้าวเล็กๆ คุณไม่จำเป็นต้องดีเยี่ยม แต่ขอแค่ดีขึ้นจากเมื่อวาน ก็เพียงพอแล้ว ถ้าวันนี้คุณอ่านหนังสือหนึ่งหน้า ออกกำลังกายห้านาที อดทนกับเจ้านายที่คุณไม่อยากเจอ หรือแม้แต่ยิ้มให้ตัวเองได้อีกครั้ง นั่นคือการชนะ คุณคือผู้ชนะที่เอาชนะใจตัวเองในวันยากๆ ได้อีกหนึ่งวัน เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามแผน ทุกคนเคยวาดฝันไว้ว่า สามสิบ ต้องมีบ้าน สามสิบห้า ต้องมั่นคง ก่อน สี่สิบ ต้องมีชีวิตแบบในนิยาย แต่พอเวลาผ่านไป สิ่งที่ได้กลับไม่ใกล้เคียงแม้แต่น้อย คุณรู้ไหม ชีวิตไม่จำเป็นต้องเดินตามกรอบเวลาใครเลย แผนของคุณอาจจะถูกเลื่อน แต่ไม่แปลว่าคุณล้มเหลว บางครั้งพระเจ้าก็แค่ให้คุณอ้อม เพื่อให้เจอเส้นทางที่เหมาะกับคุณจริง ๆ เท่านั้นเอง มองให้ลึก ชีวิตคุณมีคุณค่ากว่าที่คุณคิด คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย แต่ในความจริง คุณมีมากกว่าที่คิด คุณมีสติปัญญา คุณมีประสบการณ์จากเรื่องเจ็บปวด คุณมีหัวใจที่อยากดีขึ้น และคุณมีตัวคุณเองที่ยังไม่ยอมแพ้ อย่ามองข้ามสิ่งเหล่านี้ เพราะมันคือสมบัติที่ใครก็ขโมยไปไม่ได้ โลกอาจไม่อ่อนโยน แต่คุณอ่อนโยนกับตัวเองได้ บางวันโลกใจร้ายกับคุณ คนไม่เข้าใจคุณ งานกดดัน ชีวิตดูไม่มีใครอยู่ข้างคุณเลย แต่คุณยังมีตัวคุณเอง อย่าลืมพูดดีกับตัวเอง อย่าลืมปลอบใจตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครให้ เพราะเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะไม่โทษตัวเอง ชีวิตก็จะเริ่มเบาขึ้น จากยังไม่ดี สู่ ดีได้แน่จำไว้นะ การที่วันนี้ยังไม่ดี ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะเหมือนเดิม คุณแค่อยู่ในกระบวนการ ยังไม่ได้ผลลัพธ์ ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว เหมือนกับการปลูกต้นไม้ มันต้องมีเวลารากงอกก่อน ถึงจะโผล่พ้นดิน อย่าเพิ่งตัดสินความสามารถของตัวเองด้วยสถานการณ์ชั่วคราวที่คุณเจออยู่ เพราะอนาคตของคุณยังเขียนต่อได้เสมอ ไม่ได้แย่ แค่ยังไม่ดี ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันว่าใครไปถึงฝันเร็วกว่ากัน แต่คือการที่เราไม่หยุดเดินต่างหาก ถ้าคุณยังรู้สึกเหนื่อย แปลว่าคุณยังพยายามอยู่ ถ้าคุณยังมีน้ำตา แปลว่าคุณยังมีหัวใจที่อยากลุกขึ้นอีกครั้ง และถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ จงภูมิใจในตัวเองให้มาก เพราะคุณกำลังเดินผ่านเส้นทางที่ยากที่สุดของชีวิต และคุณก็เดินอยู่บนมันได้ดี แม้จะยังไม่ถึงฝันฝัน ไม่ได้แย่ แค่ยังไม่ดี แต่วันหนึ่งมันจะดีแน่ เพราะคุณคือคนที่ไม่เคยหยุดหวัง และไม่เคยหยุดเดิน หากคุณต้องการเติมพลังใจ กดไลค์ กดติดตามช่อง Little Tell ไว้ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็ตาม เราจะเป็นกำลังใจเสมอ ขอบคุณครับ